อ่าสวัสดีครับ ผมหมอทอมนะครับ วันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการทานไข่ว่าจริงๆแล้วเราทานไข่ได้วันละกี่ฟองกันแน่ ต้องบอกงี้ฮะว่าถ้าท่านเป็นคนปกติไม่ได้เป็นโรคอะไรการทานไข่วันหนึ่ง สองถึงสาม ฟองเนี่ยไม่ได้อันตรายอย่างเกินไปนักนะครับ ถ้าท่านปรุงอย่างถูกวิธีเช่นการต้ม การนึ่ง การตุ๋นนะครับ แต่ถ้าท่านทานแบบไข่เจียว ไข่ดาว น้ำมันเยิ้มๆอย่างนี้ แค่ฟองเดียวก็น่ากลัวแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่วิธีการปรุงมากกว่าว่าทานไข่กี่ฟองนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าคอเลสเตอรอลจะสูงถ้าทานไข่วันละสองฟอง เพราะอะไรครับ เพราะว่าจริงๆแล้วคอเลสเตอรอลที่สูงนั้นเนี่ยมาจากอาหารเพียงแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่มาจากร่างกายผลิตเองถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ดังนั้นถ้าท่านทานไข่อย่างถูกวิธีนะครับ เช่น อ่า ไข่ต้ม ไข่ตุ๋น ไข่นึ่งอย่างเงี้ย มันไม่ได้น่ากลัวเรื่องคอเลสเตอรอลสูง แถมยังอิ่มนานช่วยควบคุมน้ำหนักได้อีกด้วยนะครับผม